ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตดีนังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปันรโสยถามณิโชติรโสยถา जल ढार दिया, हो गया, अब रख दो, अब रख दो, अब आशीर्वाद हाथ जोड़ ले सब। हाँ हो गया। สัพพิติโยวิวาสันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะพิวาทนาสีเลสนิจังบุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโน สุขัง ปาลังภวตุสาปมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาปพุทธานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสตาสุขีภวันตุเตजोर से बोलेंगे साधु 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 साधु। अब हम लोग का जो आशीर्वाद था खत्म हुआ और आप लोग जो भी आप लोग का एक्टिविटीज है करते रहेंगे। अगली बार हम आप लोग को।